เจริญสุขเจริญธรรม คลิปนี้แจ้งประชาสัมพันธ์ กับญาติธรรมคุณพ่อคุณแม่ สำนักนี้เป็นสำนัก ป่าหั่ง สำนักสงฆ์ป่าหั่งเตรียมพร้อมที่จะสวดมนต์ข้ามปี พร้อมที่จะยกศาลาการประเรียน ที่ได้อาตมาได้มาอยู่น้ำเพิ่น วันนี้ก็ขอแจ้งข่าวพุทธศาสนิกชน โยมพ่อโยมแม่ลูกศิษย์ลูกหาเด้อคืออาตมา ได้ยกเลิกออกจากนี้แล้ว คือสิบ่ได้อยู่น้ำเพิ่นสิบ่ได้เฮ็ดน้ำเพิ่น ปล่อยให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ เพิ่นเฮ็ดเอาทำเอา สิ่งที่เฮาเฮ็ดมาทำมา เป็นการที่ว่าร่วมด้วยช่วยเพิ่นเนาะ ประชาสัมพันธ์บอกพุทธศาสนิกชนบอกลูกศิษย์ลูกหา ก็บ่เป็นหยังก็อนุโมทนาบุญเหมือนเก่า สิ่งที่ได้เฮ็ดได้เตรียมไว้เพราะว่า วันที่ 1ก็สิได้ยกเสาก็มาแล้วหลวงปู่ติ่งก็ขุดไว้แล้ว จึงดำเนินการมาเตรียมพร้อมไว้ นี่ก็เลยมาประชาสัมพันธ์บอกพี่บอกน้องบอกพ่อกับแม่ว่าโตอาตมาภาพ บ่ได้อยู่นี่บ่ได้ประจำอยู่นี่ ก็สิขึ้นไปหม้องเก่าวัดจำปาสักบ้านหนองหัวช้างวัดในบ้าน อยู่นี่เพิ่นก็มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาอยู่แล้ว ก็บ่เป็นหยังเนาะแม่เนาะสิ่งที่ได้ร่วมกับเพิ่นมาทำกับเพิ่นมา ก็คือสิได้ยกให้เพิ่นไว้คือเก่า ก็บ่เป็นหยังครับร่วมด้วยช่วยกันคือเก่าเหมือนแต่ข้าวที่เขามาอยู่ใหม่ๆ มันก็มีการปฏิบัติธรรมทุกวันพระ ทุกวันศีล ก็บ่เป็นหยังเนาะการบวชชีพราหมณ์ดึงพ่อดึงแม่เข้ามา ก็ถือว่าดีอันนี้ก็ได้ทายเหตุการณ์แจ้งให้คุณพ่อคุณแม่ทราบเด้อ คือตอนนี้อาตมา บ่ได้อยู่นี่แล้ว บ่ได้อยู่สำนักสงฆ์ป่าหั่งแต่ว่ามาซอยการซอยงานเพิ่น ก็บ่เป็นหยัง สมสันกันคือเก่า พ่อแม่ครูบาอาจารย์มีหยังก็มาซอยหากันคือเก่า เพียงแต่ว่าบ่ได้ดูแลเพิ่นสิมี พ่อแม่ครูบาอาจารย์มาดูแลมาจัดสรรมาแปลงที่แปลงทาง สืบสานต่อไปเรียกประชาสัมพันธ์บอกคุณพ่อคุณแม่ไว้ได้มาซอยเพิ่นได้มาร่วมเพิ่นอยู่เป็นเดือนเอาก็ถือว่าดี ตอนแรกก็ว่าสิได้ประจำอยู่นี่ บ่มีเหตุการณ์หยังดอกบ่ได้ผิดได้พลาดหยังกันเด้ออย่าไปคิดอย่างอื่นเด้อ ก็คือว่า อาตมาก็ออกตัวไป เพราะว่าก็ยังมีภารกิจที่ได้ไปทำภาระ อยู่วัดทั้งบ้าน มาพุ่นก็ขาดพี่มาพี่ก็ขาดพุ่น สำหรับประชาสัมพันธ์ก็แจ้งให้คุณพ่อคุณแม่ พุทธศาสนิกชนได้เข้าใจ ก็คือตอนนี้อาตมาภาพพระฤาชัยบ่ได้ประจำอยู่นี่ สำนักสงฆ์ป่าหั่งจึงเป็นวัดสร้างใหม่ ที่เจ้าของที่เพิ่นถวายเพิ่นมีจิตใจใส่ศรัทธา เพิ่นถวายให้ที่ตรงนี้ให้เป็นวัด หรือว่าเป็นสำนักสงฆ์เพื่อเป็นการสืบทอดพุทธศาสนา นี่ก็ถ่ายเบิ่งย้อนหลังตอนที่เฮามาเตรียมการเตรียมงาน ตอนที่เฮามาแปลงสิได้รื้อ หรือจัดแต่งไว้ เตรียมงานปฏิบัติธรรมหรือว่ารื้อต้นบอกต้นไม้ ออกเพื่อว่าเฮาสิได้สร้างศาลา จนมาฮอดมื้อผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นมารวมกันขุดหลุมขุดติ่ง ต้นบอกต้นไม้เฮาก็ได้ออกเบิดรถแมคโครมาจกเบิดแล้ว มาร่วมกัน ขุดหลุมขุดติ่งไว้ เพื่อสิตั้งเสาเอกเสาโท ญาติโยมเพิ่นก็มาหลายมาร่วมด้วยช่วยกัน ตลอดถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ได้มาร่วมทำน้ำกัน ถือว่าเป็นบุญใหญ่หลายผู้หลายคนครับได้มาร่วมกันเฮ็ดร่วมกันทำ ก็ถือว่าสมบูรณ์แบบกับคุณพ่อคุณแม่ มันจะได้ยกแล้ววันหนึ่งแต่อาตมาก็บ่ได้มายุ่งมาเกี่ยวแล้วบัด ได้ออกจากสำนักนี้แล้ว เพื่อว่าเขามาสู่ในบ้าน ทำภารกิจอยู่ทั้งบ้าน บ้านก็ขาดพระสินะการเตรียมขุดหลุมขุดติ่งไว้ แต่ว่าสิได้เอาเสาเอกเสาโทลงเพื่อจะได้ยกขึ้นตอนนี้กำลังสิหามไม้ พากันหามไม้ขอนไม้ออกจากที่ ก็เล่ารายละเอียดให้ฟังเด้อคุณพ่อคุณแม่เด้อ ตอนที่อยู่สันเขาพ่อแม่ครูบาอาจารย์สี่รูปก็มาร่วมสันเขานำ สถานที่สำนักสงฆ์ป่าห้างนั่นละ ตอนที่อาตมาประจำอยู่ ตอนนี้เฮาก็สิบ่ได้อยู่แล้วอาตมาก็ได้ออกไปแล้วละ แต่ว่าก็สิมาร่วมด้วยช่วยกันที่เก่าเฮ็ดสร้างนำเพิ่นคือเก่าครับคุณพ่อคุณแม่ บ่มีหยังกันธรรมดาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ต้องช่วยกัน ทำช่วยกันเฮ็ดช่วยกันคือเก่าละอันเดียวหยังก็เบิ่งกันแย่งกันคือเก่า ก็จังบอกคุณพ่อคุณแม่เด้อให้เข้าใจ ตอนนี้ตอนอยู่ผู้เดียว พุทธศาสนิกชนญาติโยมพ่อญาติแม่โยมเพิ่นก็มา ร่วมถวาย อาหารให้อยู่ อยู่ผู้เดียว นั่นเห็นว่าไม่ออกก็หลายอยู่ดอกดีดอกไม่ออกไปตนก็ได้ หลายผู้หลายคนเข้ามาวัดมาว่ามาจังหัน ส่วนเฮาสิอยู่ผู้เดียวก็บ่อึดแนวสัน อาหารก็หลาย อาหารก็หลายยังเว้าให้คุณพ่อคุณแม่ฟัง ตอนนี้ได้ออกไปแล้วออกจาก สำนักสงฆ์ป่าห้างเพราะว่าเพิ่นก็มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาอยู่มาประจำแล้ว นี่ละเอาก็ดีใจน้ำเอิญอนุโมทนาแห่งยันบ่มีผู้อยู่ มีผู้อยู่แล้วก็ดี พี่น้องๆของเฮาก็ได้มาร่วม อุปถัมภ์เบิ่งกันคือเก่าอาตมาก็ มาคือเก่าละมาซอยเหลือเพิ่นคือเก่าเฮ็ดหยังก็ทำหยังซอยกันคือเก่า เอาให้คุณพ่อคุณแม่เข้าใจตอนนี้เนาะ อาตมาภาพก็ได้ออกจาก สำนักสงฆ์ป่าห้างแล้ว บ่ได้อยู่นี่แล้ว แต่ว่าก็มาร่วมงานบวชชีพราหมณ์คือเก่าร่วมงานปฏิบัติธรรมคือเก่า สวดมนต์กิจกรรมทางสงฆ์ก็มาคือเก่า บ่ขาดดอกว่าญาติโยมมันก็ดีอยู่ไม่ออกไม่ตนก็ได้ ก็คงเข้าใจเนาะ ศรัทธาเพื่ออยากซอยเพิ่นก็อนุโมทนาเด้อเชิญเจริญพร เพิ่นที่ยกเสาวันที่1หลังจากที่สวดมนต์ข้ามปีเสร็จ ช่วงนี้อาตมาก็ขออนุโมทนาสาธุขอเจริญพร